สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะเอา jade ทองที่ล่าสุดที่จะเข้ามาของ patch ของซีซั่นต่อไปนะครับ มันจะมีเจดทองเจดม่วง อันนี้เขายังไม่ได้ระบุสีนะครับผมแต่ผมจะมาให้รายละเอียดนะครับ และแปลไทยให้ฟังนะครับผมก็แต่ละเจดนี่ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับผมบางเจดผมว่าอาจจะโกงเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ เจดแรกนะครับผม Gengo Foot นะครับเหมือนจะมีการ rework ใหม่นะครับ เพื่อให้มีความน่าใช้มากขึ้นนะครับ ทำให้การปีนกำแพงเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม scale rush damage การเกาะกำแพงและคลิกซ้ายค้างนะครับทำ damage มากขึ้นนะครับ และถ้าเราอยู่เฉยๆตอนเราปีนกำแพงตัวเราจะเข้าในสถานะ invisible นะครับ หรือว่าล่องหนนั่นเองครับ เจดต่อมานะครับ Dagger Zap ครับ ปกติ Dagger จะไม่มี jade Zap นะครับ แต่ตอนนี้เขาได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นการแทงลงไปนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเกราะกับเลือดเช่นเคยนะครับ แต่เรื่องการต่อ combo เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะมีใครทำออกมานะครับ เจดต่อมานะครับ Knuckle Zap ครับ ก็เป็นเจดแรกของกระบองนะครับที่มี Zap แล้วนะครับผม ก็สถานะคล้ายๆ Dagger Zap เลยครับผมเปลี่ยนแอนิเมชันเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็จะ recover เลือดกับเกราะนะครับ เจดต่อมานะครับ Low Rope นะครับ มันจะมีการเสริมประสิทธิภาพท่า Dragon Fury นะครับผม จะมีออร่าไฟข้างหลังนะครับ ทำให้ศัตรูที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็สามารถโดน damage ไปด้วยได้นะครับ คาดว่าจะเป็นเจดสีทองนะครับเจดนี้ ต่อมาเป็น Assault Long Sword ครับ ทำความเสียหายเป็นแบบเผานะครับ ถ้าสมมติเรา grappling hook แล้วคลิกซ้ายไปฟันโดนศัตรูนะครับ เขียนว่า Flying Attack นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าการกระโดดฟันปกติคลิกซ้ายเนี่ยจะทำ damage เผาด้วยหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นเจดม่วงนะครับ อันนี้ เจดต่อมานะครับเป็น Storm Strike ครับ จะเรียกสายฟ้าลงมาผ่านะครับ ทุกครั้งที่เรากด dodge นะครับศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดจะโดนฟ้าผ่าครับ ในทุกครั้งที่กด dodge ครับ เจดต่อมานะครับผม Thunderstorm ครับ จะเสริมประสิทธิภาพตอนเราชาร์จคาตานะนะครับ แล้วเราจะกดคลิกซ้ายหรือคลิกขวาได้อีกทีหนึ่งเพื่อออกท่าฟ้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรากดออกไปแล้วเราโดนศัตรูนะครับ มันจะเป็นท่าพิเศษนะครับผมจะเสยขึ้นแล้วก็มีเหมือนสายฟ้าลงมานะครับผม จะสามารถ recover health แล้วก็ armor ได้นะครับ เจต่อมาครับ Velocity Untold ครับ หลังจากที่ใช้กระบองชาร์จคลิกซ้ายนะครับ จะเปลี่ยนแอนิเมชันออกไปนะครับ จากตอนก่อนจะเป็นการสะบัดศัตรูออกไปนะครับผม เจต่อมานะครับ Siphon Technique ครับ จะทำการพอเรากินยานะครับ จะได้รับ buff เพิ่ม damage ชั่วคราวนะครับผม แล้วถ้าเราโจมตีจะทำหน้าที่เหมือนเจดที่ดูดเลือดนะครับผมตามความเสียหายที่ทำได้และความรัวของอาวุธนะครับ เจต่อมานะครับ Curative Bolt ครับ จะทำให้การยิงหน้าไม้ของเรานะครับ ถ้าเรายิงโดนศัตรูนะครับ จะทำการดูดเลือดตัวเราเองครับ รวมถึงเกราะด้วยนะครับ เจต่อมาครับ Warrior Pace นะครับ จะทำให้ Movement Speed ตอนที่เราชาร์จดาบใหญ่คลิกซ้ายแล้วเดินไปด้วยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นวิ่งนะครับ ตาม ping ที่ชาร์จนะครับ จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นเจดสีม่วงนะครับ อันนี้เป็น Jade Barrage Bolt นะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถกดวิ่งหรือ dodge ได้นะครับ ถ้ายิงซ้ำๆสามารถกดทับยิงซ้ำๆได้เลยนะครับ ถ้ายิงทับก็ทับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมว่า Jade นี้นะค่อนข้างจะโกงในโหมดตี้แน่นอนนะครับ อาจจะโดน nerf แน่นอนครับ Jade ต่อมานะครับ Soul Release นะครับจะหลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้นะครับผม skill F จะรี cooldown ทันทีนะครับ อารมณ์เหมือนโยโตฮิเมะ F ที่1นะครับ ที่เป็นสำหรับทุกตัวแล้วครับถ้าเราฆ่าได้ skill F จะรี cooldown ทันทีครับ เจต่อมานะครับผม Juggernaut ครับ หลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับผมจะได้รับ buff damage ชั่วคราวนะครับ เจต่อมานะครับ Alchemy ครับ หลังจากที่เรากินผลไม้นะครับผมจะได้ประสิทธิภาพในการมีต้านทาน melee มากขึ้นนะครับผม ครับโซเจก็จะมีประมาณนี้นะครับที่จะมาใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำ patch note นะครับ เดี๋ยวต้องใช้เวลาเตรียมคลิปหน่อยนะครับผมเพราะ patch note แผ่นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมขอบคุณครับ